ปึ๊บอ่ะน้องโปรดพับเองอันนี้เป็นเสื้อของน้องโปรดเองเลยใช่ไหม อ่ะพับเลย
นี่ปวดทำได้ไหม
ได้พับเลย
ขั้นที่หนึ่งเราต้องทำแบบนี้นะ
อืม พับแบบนี้อ๋ออย่างนั้นเหรออ่ะอ่ะ
เหมือนเสื้อกันหนาว
อืม อืม
ขั้นที่สองมันคือแบบไหนนะ
อืมนี่ไงน้องโปรดเวลาพับแบบนี้ค่ะ
แม่บอกอยากพับแบบนี้
อ่ะพับเอง
มันดอกไม้ที่สี่จุด
อืม
ที่สี่
โอเคยัง
ต้องเอาออกแบบนี้
เอาไปวางไว้วางไว้
แล้วเราจะทำแบบนี้เป็นดอกไม้
อืม
แบบนี้เป็นดอกไม้
อืม
แล้วเราจะคุ้ม
อืม อืม
แบบนี้เราจะพับไปไหม
เหมือน วางตรงนี้วางตรงนี้ไม่ต้องไปวางไกล ต่อไปกางเกง กางเกง กางเกงพับยังไง อืม
นี่หนึ่งเหมือนผ้าเลย
อืม
ไม่สอง พับเป็นกางเกงแบบ
โอ้โหสวยงามเอาไปวางไปวางชุดนอนพับชุดนอนเลย
จะพับไม่เหมือนกันนะแม่
อ๋อจะพับไม่เหมือนกันได้พับไงก็ได้เอาเลยเต็มที่ เอาที่น้องโปรดชอบเลย น้องโปรดแม่เคยสอนโปรดพับแล้วใช่ไหมคะว่าพับแบบไหนอ๋ออ่ะพับแบบนี้ อ่า
นี่คือแบบใหม่
แบบใหม่แบบใหม่
แบบพับครึ่ง
อ่า พับครึ่งโอเคเสร็จแล้วใช่ไหมเอาไปวาง
เฮลิคอปเตอร์ยังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
จริง
เอาไปวางไปวาง
แบบนี้แหละ
อ่าอ่า
หน้าตาเหมือนอะไร
เร็วโปรดเก่ง พับได้ อืม อืม
อันที่หนึ่ง เราต้องเอาอันนี้ออกมา
อืม
เด็ก มันเป็นตะเข็บแบบนี
อ่า แบบนี้เลย
้ จะ พับให้มันตรงๆ
อืม
แต่เส้นที่กลางๆเราจะพับหัวมัน
อ่า อืมอืมพับหัวมันเข้ามา อืม
ได้ทำเหมือนฐานเฮลิคอปเตอร์
อืม อ่าฐานเฮลิคอปเตอร์เลย
แล้วเราจะวนไปมาแบบนี้
อืมอืมโอเค
แล้วเราจะเอาออก
เสร็จหรือยังตัวใหม่ได้แล้วนะเนี่ย
แล้วจะเอาครึ่ง
อืมพับครึ่งไง
แบบนี้
อืมอืม
แล้วเราจะทำเป็นแบบนี้
อืมแบบนี้ โอเค
แล้วเราจะพับหัวลงมา
เอาไปกองเอาไปไว้กับชุดคู่เขาเอาไว้กับเขาเพื่อนเขา อ่า อืม
ไม่ใช่หนึ่ง
ชุดนี้ซูเปอร์แมนใช่ไหมของน้องโปรดชุดนอนซูเปอร์แมนน้องโปรดชอบใส่
นี่
ครับ
นี่ขั้นที่หนึ่งเราต้อง
ครับ
ซูเปอร์แมนให้มันเป็นแบบนี้
อืม
เหมือนผ้า
อืม
แล้วเราจะแบ่งครึ่งเป็นแบบนี้
อือฮึ
แล้วเราจะแกะออกมา
อืม
แบบนี้ก่อน
อืมแล้วก็รวมกัน
แล้วเราจะพับลงไป
อืมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อืม นี่คือผ้าที่น้องโปรดพับช่วยแม่นะคะอ่ะขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ